บ้านหลังใหม่เอ๋ มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์แฟนคลับแห่ยินดีหลังผ่านมรสุมลูกใหญ่กับอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือนล่าสุดนักร้องสาวเอ๋ มิราก็ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสดูเหมือนเรื่องราวยังไม่จบง่ายๆกับประเด็นของสามีนักร้องดังและอดีตภรรยาที่มีปัญหายืดเยื้อมานานด้วยการถือฤกษ์ดีประกาศข่าวดีเข้าพิธีมั่นหมายกับแฟนหนุ่มโดยจัดเป็นพิธีเล็กๆโดยมีเพื่อนพ้องและญาติพี่น้องมาร่วมเป็นสักขีพยานและแสดงความยินดีโดยในเพจ Facebook มิราชนวิรันวานิชได้โพสต์ภาพแหวนม่านพร้อมแคปชั่นว่าพิธีม่าน ยี่สิบเอ็ดทับศูนย์เจ็ดทับหกห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ บ้านผาสุขขอบคุณแหวนเพชรของขวัญวันม่านจากพี่ทนายเก่งและพี่ปุกกี้พี่ปุ๊กบอกให้เป็นสมบัติติดตัวไว้มรดกชิ้นนี้พี่ทนายเก่งอนุมัติมาหนูจะเก็บรักษาไว้อย่างดีขอบคุณมากนะคะที่รักและเอ็นดูหนูกับปุ๊บปั๊บรักพี่เก่งกับพี่ปุ๊กมากนะคะเราจัดงานเล็กๆมีแค่เพื่อนๆและญาติๆกันไม่เรียนเชิญใครขอเรียนเชิญไว้วันแต่งงานทำบ้านเสร็จขึ้นบ้านใหม่จะเชิญทุกคนมานะคะแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสะดวกมาพรุ่งนี้ก็เรียนเชิญมาถ่ายรูปกันนะคะขณะที่ Facebook ของแฟนหนุ่มศักดิทัศน์แสงแก้วก็เผยภาพบรรยากาศพิธีมั่นพร้อมข้อความว่าผมจองแล้วนะครับพิธีมั่น ยี่สิบเอ็ดทับศูนย์เจ็ดทับหกห้า รู้ว่าผ่านอะไรมารู้ว่าเสียใจมากแค่ไหนสัญญาจะไม่ทำให้เสียใจแบบนั้นสู้คนเดียวมานานแล้วสู้ไปด้วยกันนะมั่นไว้ไม่นานเกินรออดทนอีกนิดเดียวก็จะได้แต่งงานกันแล้วนะรักเธอที่สุดอีจอยน้อยของเขางานนี้ก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆรวมถึงทั้งแฟนคลับพาการเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับชีวิตคู่ที่สดใสของเธอกันเป็นจำนวนมากต้องบอกว่าเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของเอ๋ มิราอดีตภรรยาเจ้าของค่ายเพลงดังหลังจากนั้นเธอโพสต์ภาพนั่งท้องป่องจนแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากคิดว่าเธอกำลังมีทายาทก่อนที่เอ๋ มิราจะโพสต์ระบุข้อความว่ารอก่อนนะพี่สายแนนหนูแค่กินข้าวอิ่มนะคะทุกคนความสายแนนอยากมีน้องน้องทิพย์ก็มาจ้าเก็บตังอีกหน่อยรอก่อนนะครับพี่สายแนนพอปุ๊บอยากมีลูกจะจะขาดแล้วกดดันแม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยจ้า